คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์มาพบกับคุณผู้ชมในวันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2568 และแน่นอนครับผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมเป็นตอนที่ 2 ต่อกันเมื่อวานนี้ยังคุยกันไปได้ไม่ถึงครึ่งเลยสำหรับสถานการณ์ไทยกับเขมรนะครับผมอยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรนักวิชาการอิสระผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศและความมั่นคงครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเป็นตอนที่ 2ขอบพระคุณมากที่สละเวลากับผมจริงๆนะฮะเมื่อวานนี้เราทิ้งท้ายกันว่าที่อาจารย์พูดทั้งหมดว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ทุกเรื่องจะย้อนกลับไปทำเนียบรัฐบาล ว่าคุณดำเนินการไปอย่างไรแล้วบ้างได้อธิบายให้กับประชาชนทราบหรือยังได้คุยกับฝ่ายการค้าการขายได้คุยกับมหาอำนาจแล้วหรือยังอาจารย์บอกว่าเขาอาจจะพูดแล้วก็ได้แต่เรายังไม่รู้ถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้กลับเข้ามามันมีหลายคำมากอาจารย์เกี่ยวกับสถานการณ์ที่ผ่านมาแล้วคนไทยหลายคนบอกว่าเฮ้ย มันอะไรกันนักกันหนาเอาอย่างนี้ก่อนนะอาจารย์ผมถามก่อนว่า ต่อจากนี้เนี่ยความนิยมของรัฐบาลเนี่ยต่ำลงขนาดนี้ตามโพลที่ออกมาความนิยมของนายกรัฐมนตรีไม่มีเลย นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลทำอะไรก็ตามมันจะยากขึ้นอีกเป็น10 เท่าถ้าอาจารย์จะให้คำแนะนำ รัฐบาลตอนนี้เลยนะอาจารย์จะบอกกับเขาว่าอะไร
ไม่ดีกว่ามั้งครับเพราะว่าเขามีที่ปรึกษา อายุรวมกันเป็นพันปี นะครับ
อันนั้นหรือเปล่าที่ทำให้เขาตกต่ำเร็วกว่านี้
ก็ เขาก็คงมีประสบการณ์เยอะแถมก็ยังมีคนรุ่นใหม่ซอฟต์พาวเวอร์อีกเพราะฉะนั้นจะไปแนะนำอะไรเขาก็ อาจจะไม่ใช่ นะครับ เหมาะสมและอีกอย่างหนึ่งเขาก็เคยมาเรียนกับผมตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย ความรู้ก็ถ่ายทอดไปหมดไส้หมดพุงแล้ว
ฮะ
อาจารย์อย่างพวกผมไม่มีกักความรู้หรอกครับไอ้หนังสือซอฟต์พาวเวอร์นั้นก็ให้อ่าน20 ปีก่อน ไม่ใช่เพิ่งอ่านเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็คนเขียนก็ตายไปแล้วเพิ่งตายโจเซฟไนถ้าอ่านทะลุปลุกโปร่งหลายร้อยหน้าก็จะดีสำหรับเขา
ฮะ
นะครับแล้วก็อัปเดตด้วยข้อมูลใหม่ๆตอนที่ผมไปสอนให้กับผู้นำยุคใหม่รุ่นใหม่ของสถาบันการศึกษาหนึ่งนะครับซึ่งหลายคนรวมทั้งผู้นำของเราก็เป็นนักศึกษาด้วยก็ไม่น่าจะต้องแนะนำอะไรแล้วคุณต้นครับเดี๋ยวเขาจะสับสนนะครับเอาเพียงแต่ว่า ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดใช้กลไกให้ดีที่สุดทุกคนก็ยังให้กำลังใจอยู่ถึงแม้ว่ากำลังใจจะลดน้อยถอยลงตามลำดับแต่ว่าเรื่องรักชาติบ้านเมืองมันไม่เข้าใครออกใครทุกคนก็มีความรู้สึกรักชาติบ้านเมืองเหมือนกันแต่จะต้องทำให้ดีกว่านี้เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยไม่ปกติ แล้วก็จะมาอีกเยอะ นะครับเท่าว่าตรงนี้ดูเดือดแล้วนะครับรออีกสักพักหนึ่ง ชายแดนไทยพม่าจะดูเดือดกว่านี้เยอะ นะครับอันเนี้ยของจริงเลย
อาจารย์เรายัง ที่อยู่ข้างนอกอาจารย์ไม่มีคำนี้ออกมาเลยนี่ผมตกใจนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวถ้าอย่างนี้เดี๋ยวต้องคุยแต่ขออนุญาตกลับมาเอาล่ะเอาเรื่องไทยกับเขมรให้จบ
ครับแล้วเขมรเนี่ยเป็นอะไรฮะ เป็นการดำเนินการต่อของไทยมาเลเซียซึ่งตรงนั้นแหละเราควบคุมชายแดนก็ไม่ได้ทั้งที่เล็กที่สุดประสบความสำเร็จที่สุด
เออ ใช่ใช่ใช่ถูก
ใช่ไหมครับตรงนั้นอ่ะ เราเห็นสัญญาณอันตรายมาแล้วข้ามพรมแดนซ่องสุมกำลังในพื้นที่คุยกับนายกเขาก็ไม่ได้เรื่องอะไรนะครับและยังเข้ามาฆ่าพี่น้องไทยพี่น้องมุสลิมเต็มไปหมด นะครับทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมอันนั้นเป็นแค่ส่วนเล็กๆนะครับถ้าจะพูดถึง
สั้นๆเองนะตรงนั้นน่ะ
no man's land ตอนนั้นของจริงมีจริงและมีน้อยมากสั้นๆนิดเดียวเอง
เออ
นะครับยังแย่เลย นะครับ
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นพอมากัมพูชาก็คูณเข้าไปหลายเท่าแต่ว่าพม่านี่หลายสิบเท่า พรมแดน 2,000 กว่ากิโล กำลังติดอาวุธ18กลุ่ม บางกลุ่มเนี่ยไม่ต้องพูดว่าใครสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ท่วมหัวและมีหลายชาติมหาอำนาจด้วยในเมียนมามีอินเดียกำลังสถาปนาแนวต้านเข้ามาทางฝั่งตะวันตกนะครับรัฐยักษ์ไข่และอื่นๆเห็นชัดทางจีนเนี่ยลงมาเพราะฉะนั้นแล้วก็เข้ามาและยาเสพติดเนี่ยท่วมพรมแดน เงินมหาศาล
โอ้โห
ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่อง โพยต่างตอบแทนจ่ายให้กับนะครับหน่วยงานของเราไอ้นี่ศาลเพิ่งตัดสินว่าเขาไม่ผิดเนี่ย
ฮะ
มันซับซ้อนมาก ซับซ้อนมากหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นกัมพูชาก็แค่เป็นหนังตัวอย่างนะครับ ฉากที่2ฉากแรกก็คือมาเลเซียฉากที่2ก็คือกัมพูชาฉากที่3นี่แหละครับการปักปันชายแดนยังไม่เดินเลยถ้าเทียบกับกัมพูชานะครับแล้วก็กำลังติดอาวุธเนี่ยเข้มแข็งกว่าเยอะและชาติใหญ่ๆเนี่ยเปิดหน้าหมดแล้วสนับสนุน ใน การสู้รบสงครามกลางเมืองที่นิตยสาร Foreign Policy เมื่อปีที่แล้วบอกว่าเป็นสมรภูมิที่รุนแรงที่สุดในโลก นะครับถ้าไม่นับยูเครนกับรัสเซียนะครับอันนี้รุนแรงที่สุดในโลกแล้ว
เออใช่พอนึกไป แค่ว้าอย่างเดียวเรายังลากเลือดเลย
ใช่ครับ
หนักกว่าทางนี้อีกแต่เอาละมันต้องย้อนกลับมาทางนี้ก่อนเพราะว่าโอ้ยฟังแล้วจิตใจห่อเหี่ยวมาก
ใช่ครับ คือไม่อยากทำให้ตกใจแต่ว่าเราต้องยอมรับความจริงว่าเราต้องเข้มแข็งกว่านี้เท่านั้นเอง
เราต้องเข้มแข็งกว่านี้เพราะฉะนั้นณวันนี้ชัดเจนแล้วอย่างแรก เขมรบอกว่าเขาเอาเรื่องไปสู่ศาลโลกเราเนี่ยแถลงบอกเราไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกตั้งแต่ปี 2503 แล้ว คุณจะว่าไปของคุณอย่างเดียวผมถามอาจารย์ตรงนี้ชัดๆก่อนว่าเราไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกรัฐบาลพูดทุกวันเขาเอาไปศาลโลกแล้วถึงเวลาเนี่ยมันจะมีการพิจารณาไหมถ้าเขาไปฝ่ายเดียว
มีครับมีแต่จะพิจารณาได้ขนาดไหนนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งของศาลนะครับว่าศาลอาจจะขอให้คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติมาโน้มน้าวเรา โน้มน้าวนี่คือ อาจจะใช้มาตรการทั้ง
แซงชั่นบีบนู่นบีบนี่
เบาไปหาหนักก็ได้ก็ถ้าสถานการณ์มันผกผันนะครับ โดยสรุปผมก็ไม่แน่ใจว่าการปฏิเสธศาลโลกตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยใครแนะนำแล้วมันจะดีกับเราหรือเปล่า ท่าทีที่คลุมเครือตรงเนี้ยอาจจะเป็นประโยชน์กว่าถ้าศาลรับหลักฐานใหม่นะครับถ้าศาลมองว่าเราไม่ได้ลุกลานถ้าลูกขุนเป็นคุณกับเรา ทั้งหมดเหล่านี้เราอาจจะได้เปรียบเพราะฉะนั้นการปฏิเสธปิดประตูอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะถูกมองว่าเราเป็นรัฐเกเรนะครับเรามีอะไรหรือเปล่าลึกๆนะครับที่กลัวศาลคือเจตนาเราไม่บริสุทธิ์หรือเปล่านี่ศาลทั่วโลกก็จะคิดอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีทีท่าที่กำกวมกว่านี้ในเรื่องนี้นะครับในเรื่องนี้
โอ้ นี่เป็นอีกคำพูดใหม่แล้ว <laughs> คือตลอดเวลามาคนไทยเอาอย่างผมอย่างเงี้ยเอ้ยเราไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกนะตั้งแต่เราเสียเขาพระวิหารมันเหมือนกับเป็นความแค้นในใจว่าเองอยุติธรรมแต่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยปิดประตูตายอย่างนั้นก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับอันตรายในการต่างประเทศนะครับแต่ผมเข้าใจว่าเขาพูดกับคุณต้นให้คุณต้นสบายใจแต่พวกผมมันไม่ใช่พวกคุณต้นนี่ครับพวกผม
เดี๋ยวผมมาพูดเกี่ยวกับอาจารย์อาจารย์อย่าเพิ่งเอาผมออกสิ
ถึงแม้ว่าเราโรงเรียน
<laughs> โรงเรียนเดียวกัน
เดียวกันแต่ว่าคือพวกคุณต้นก็เป็นพวกที่ต้องอธิบายกับประชาชนว่าเราไม่ไปจะได้จบแต่พวกผมมันไม่จบครับถึงไม่ไปเขาก็บีบเราได้ ถึงไม่ไปเขาก็อาจจะหากลไกในการลงโทษเราได้เพราะฉะนั้นเราต้องระวังการที่เรามีทีท่า ที่ไม่ชัดเจนแล้ว มันจะปลอดภัยกับเราสองเราจะต่อรองว่าศาลรับ ข้อมูลใหม่ไหม รับแผนที่เราไหมเท่าที่ผ่านมาไม่รับนี่ครับ ถ้าไม่รับเราก็สามารถบอกได้ก็ศาลไม่รับเราจะไปทำไม
คือเรามองวิกฤตครั้งนี้ที่เขาเอาไปเนี่ยให้มันเป็นโอกาสซะ
และให้มันมาถึงจุดหนึ่งก่อนให้เราได้เปรียบแล้วเราค่อยบอกว่าเราจะทำอะไร
คืออย่าเพิ่งบอกว่าฉันไม่ฟังเธอเว้ย
ใช่
เดี๋ยวฉันจะเอาเอกสารไปให้เธอใหม่เธอช่วยดูของฉันหน่อยแต่ถ้าเธอยังไม่ดูของฉันอีกฉันไม่ฟังละอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
เราต้องอย่างนี้ถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับแล้วแต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าการพูดอย่างนี้ทำให้คนสบายใจว่า UN ไม่ใช่พ่อ นะครับแต่เขาเป็นเพื่อนเรานะ UN นะ
ไอคนพูด <laughs> อยู่เองไม่ใช่พ่อเดี๋ยวผมจำหน้าได้เลยตอนนั้นอ่ะ
แต่ว่าเขาเป็นเพื่อนเรานะแล้วก็เขาก็มาช่วยเราหลายเรื่องนะครับสหประชาชาติสำนักงานใหญ่สุดในภูมิภาคนี่อยู่เมืองไทยนะครับลูกศิษย์ผมทำงานเงินเดือนจะเป็นแสนนะครับ รวมทั้ง NGO สำคัญหลายคนที่คุณต้นไม่ชอบแบบลูกสาวลูกชายทำงาน UN เมืองไทยทั้งนั้น
เอ๊ะอาจารย์เหมาว่าผมไม่ชอบเขาได้ไง
ก็ฟังอยู่ทุกวันว่า NGO เนี่ยเป็นภัยคุกคามนะครับ องค์การนานาชาติ
ดีๆผมก็ชมดีๆผมก็ชม
ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชมซึ่งก็เป็นจริงนะบาง IGO บางองค์การระหว่างประเทศนี่ก็ไม่เป็นคุณกับเราอย่างเช่นมาแทรกแซงเรื่องภาคใต้เนี่ยไม่เป็นคุณเลย นะครับอันนี้ผมก็โพสต์ไว้ใน Facebook นะครับคือเราไม่ได้เห็นด้วยทุกเรื่องเพราะฉะนั้นแต่ว่าสหประชาชาตินี่มีสำนักงานใหญ่ ที่สุดแห่งหนึ่งอยู่ในประเทศไทย มีสำนักงานย่อยองค์การอาหารองค์การอนามัย50 กว่าองค์กร แล้วเขาลงพื้นที่ทำงานให้เราหลายเรื่องเรื่องการพัฒนาแบบยั่งยืนเขาพยายามไปพัฒนาภาคใต้แต่ไม่มีเงิน เขามาขอเงินเราด้วยซ้ำ
ครับ
สหประชาชาติเนี่ยมายื่นข้อเสนอในการพัฒนาประเทศไทยผ่านคณะรัฐมนตรีกับทุกปีนะครับ
ครับ
เรารู้จักดีคนของเขาเพราะฉะนั้นการปฏิเสธเขาว่าเขาไม่ใช่พ่อไม่ใช่เพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดี
ฮะ
นะครับแล้วที่สำคัญคือเราให้สัตยาบันไปแล้วเราเป็นภาคีว่าองค์กรต่างๆในสหประชาชาตินี้เรารับ เป็นนะครับพันธมิตรกันเรารับทำงานเราไม่ปฏิเสธองค์กรเหล่านี้องค์กรอาหารนะครับองค์กรอนามัยองค์กรนู่นนี่นู่นเต็มไปหมดนะครับรวมทั้งศาล
ฮะ
เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะปฏิเสธเนี่ยผมคิดว่าต้องชัดเจนว่ามันไม่เป็นคุณ อย่างเป็นทางการไม่เป็นทางการรู้อยู่แล้วคนไทยก็บอกว่าโอ้อาจารย์ คราวที่แล้วไม่เห็นเป็นคุณคราวนี้มันจะเป็นคุณได้ไงก็ไปคุยกับศาลสิครับ
อืม
ส่งทีมไปคุยนะครับตั้งทีมไปคุยนะครับนอกรอบในรอบศาลเขากินข้าวอยู่ที่เจนีวา นะครับมีพรรคพวกมีสมัครพรรคพวกเจอกันทุกวันศุกร์ ไม่เห็นจะคุยไม่ได้
แต่ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์ปณิธานจะบอกว่าเรายินดีที่จะพาให้เขาพาเราไปศาลโลกไม่ใช่
โอ้ยเราไม่ยินดีหรอกครับ
เราไม่ยินดีนะ
ยกเว้นว่าจะเป็นคุณกับเรา นะครับ
คือเราก็ต้องเล่นแบบนี้ว่าเฮ้ยอะไรได้ประโยชน์เราก็เอาเว้ยอะไรเสียประโยชน์เราก็ไม่เอา
กัมพูชาก็ทำทุกประเทศก็ทำอเมริกาบอกไม่เป็นคุณก็ไม่ไปแต่ว่าเขายักษ์ใหญ่เพราะว่าเขาบริจาคเงิน
ฮะ
เป็นผู้บริจาครายใหญ่ที่สุด
อืม
ของสหประชาชาติตอนนี้จีนพยายามจะทดแทนก็ยังไม่เท่าและเห็นว่าอาจจะเท่าแล้วก็ได้
ครับ
นะครับอเมริกาก็บอกผมไม่ให้เงินคุณ นะครับเพราะฉะนั้นมันแตกต่างกันในเมื่อเราเป็นประเทศเล็กเราต้องพึ่งพาสหประชาชาติเยอะ แล้วเขาก็อยู่ในเมืองไทยเนี่ยจ้างลูกหลานของพวกเราเนี่ย
อืม
นะครับเงินเดือนสูงมาก นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องคำนวณให้ดีว่าเอ๊ะณจุดไหนเราควรจะปฏิเสธ นะครับเขายังไม่ทันยื่นเลยเราปฏิเสธอันนี้ไม่ได้เชิงรุกนะครับอันนี้คือแบไต จะทำให้เรามีปัญหา
ใช่ถ้าอีกมุมหนึ่งมันก็จะกลับมาว่าไม่ผิดกลัวทำไม
ครับ ครับครับใช่ครับ
ใช่ไหมเหมือนกับที่คุณผู้ชมบอกว่าไม่ผิดแต่ทำไมเองไม่ขึ้นศาลล่ะเองหนีไปทำไม
แต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพูดไปแล้วก็ดีก็หมายความว่าชัดเจนเดี๋ยวพูดมากนักวิชาการปวดหัวอีกนะครับวนเวียนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำไปแล้วก็ทำไปแต่ต่อไปเนี้ยก็ส่งทีมไปที่ศาล
ฮะ
ใช่ไหมครับส่งทีมไปที่สหประชาชาติเฝ้าระวังให้ดีคราวที่แล้วพอเขาไปยื่นปุ๊บเราดำเนินการทันที เราล็อบบี้เราให้ข้อมูลเราพบกับเลขาธิการสหประชาชาติเลยผมจำได้ผมไปนั่งฟังหลัง นายกรัฐมนตรีท่านหนึ่ง เลขาธิการสหประชาชาติยังไม่ทราบเรื่องเลย ที่กัมพูชากล่าวเท็จนู่นนี่นี่นู่นเต็มไปหมดเราเอาข้อมูลไปให้แล้ว
ไปบอกเขาสิว่าเฮ้ยโกหกนะ
ใช่ใช่
ไม่เป็นความจริงนะ
เราก็พูดอย่างนั้นนะ
พูดซะถ้าเขารู้แล้วเขาก็ยังจะไม่ฟังเราอีกอันนี้เราค่อยมาว่ากัน
เที่ยวนี้นะครับถ้ามีโอกาสแต่ว่าผมว่ามันเป็นโอกาสของรุ่นใหม่ผมจะไลฟ์สดมาเลยคราวที่แล้วมันไม่มีมือถือก็กระจิ๋วเดียว นะครับถ่ายรูป โอบามาได้เนี่ยถือว่าเก่งแล้ว
หมายความว่าถ้าฝั่งไทยครั้งนี้จะไปชี้แจงนอกรอบกับ อะไรนะ ศาลโลกกับ UN
เลขาธิการสหประชาชาติ
อาจารย์จะตามไปไลฟ์สดให้ดู
คนที่จะตามไปไม่ใช่ผมนะครับ ตำแหน่ง
<laughs>
รัฐบาลที่เขาตั้งการสื่อสารทั้งหลายแหล่เนี่ยไลฟ์สดมาได้เลย
อ๋อให้ไลฟ์สดมาเลย
มันจะได้รู้เลยว่า
เปิดเลยว่าใคร
แล้วว่าอัดคลิปสั้นๆก็ได้นะครับแต่เขาจะบอกว่าคุณต้นครับผิดธรรมเนียมทางการทูต
ไม่ต้องรอแล้วไอ้ทางนู้นเขาผิดธรรมเนียมมาตั้งแต่เช้าแล้ว
คราวที่แล้วตอนที่ผมถ่ายรูปท่านประธานาธิบดี โอบามาจับมือกับนายกรัฐมนตรีเราเนี่ย นะครับเขาก็มาบอกว่าผิดธรรมเนียมทางการทูต เขาไม่ให้สื่อเข้าไปเขาไม่ให้สำนักโฆษกเข้าไปแต่เผอิญว่าผมนะทำหน้าที่นะครับเป็นผู้ช่วยของนายกรัฐมนตรีเขาให้เข้าได้คนเดียว ผมก็ ขออนุญาตถ่ายรูปเพราะผมเห็นจีนถ่ายรูปญี่ปุ่นถ่ายรูปคณะทำงานครับผมก็อยากจะได้รูปของเราจับมือกัน
ฮะ อ่า
จะได้ลบข้อครหาว่าอเมริกาไม่เอาเรานะครับไม่ช่วยเรา
ฮะ
ผมก็ไปถ่ายแล้วส่งมาให้พวกคุณต้นนี่แหละ
ครับ
นะครับออกสื่อก็ทำมาแล้ว
ก็ดิ้นตายกันเป็นแถบๆบางครั้งที่แล้ว <laughs> ดิ้นกันเป็นแถบๆอ่ะ
ใช่ครับ ก็ตรงนี้ผมคิดว่า ถ้าเราเปิดฉากแบบนี้อาจจะทำได้ไม่ทั้งหมด ที่เราพูดเนี่ยมันง่ายมันนั่งเนี่ยมันง่ายแต่เวลาทำจริงเนี่ยแต่ว่าวาง ทิศทางไว้คุณทำอย่างนี้นะคุณไปชี้แจงที่ศาลคุณไปให้ข้อมูลคุณไปทำความรู้จักซึ่งเขาทำอยู่แล้วนะครับแต่ให้มันชัดกว่านี้
อืม
คุณไปคุยกับสหประชาชาติคณะมนตรีความมั่นคงถ้ามีอะไรก็รีบ นะครับดำเนินการ1 2 3 4สถานทูตเราก็ใหญ่ที่สหรัฐ
ฮะ
ที่นิวยอร์กก็มโหฬารมีคณะผู้แทนถาวร
ครับ
นะครับทูตทหารก็เยอะ นะครับ บ้านก็ใหญ่นะครับศักยภาพก็สูง
บ้านใหญ่
โอ้บ้านใหญ่มากเพราะว่าตอนที่ซื้อนั่นถูกมาก
<laughs>
นะครับแล้วก็เหมือนกับแทบจะ ได้เปล่า
ฮะ
แต่ตอนหลังที่ดินมันแพงแล้วพอเปิดประตูบ้านมาบ้านตรงข้ามก็เป็นบ้านรัฐมนตรีคลัง
อืม
บ้านรัฐมนตรีกลาโหมอยู่ละแวกเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นเราสามารถเคาะประตูเราสามารถเดินไปหาเราสามารถพูดคุยกันได้ทั้งหมดเหล่านี้ผมไม่ได้พูดลอยๆทำมาแล้ว
อืม
อดีตทูตคนหนึ่งบ้านอยู่ติดกันกับผู้นำของประเทศเพื่อนบ้านเขาทำอาหารให้กินกันทุกวัน
ก็เนี่ยผมกำลังบอกว่าถ้างี้ก็ต้มแกงไปเลยแล้วก็ตีซีไปเลยนะอ่ะแต่ตอน
สนิทกันทุกวัน ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ กัมพูชาเนี่ยมีวงพบกับผู้นำของวอชิงตันผมเคยไปร่วมมีอดีตทูตคนหนึ่งตอนนั้นเป็นทูต
ฮะ
กัมพูชาประจำวอชิงตันดีซีผมไปสอนที่มหาลัยจอห์นฮอปกินส์ แกชอบคนไทยรักคนไทยและในที่สุดก็แต่งงานกับหน้าห้องผมคนไทยที่เป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศแต่ตอนนั้นแกเป็นทูต
โว้
นะครับ
เออ
กัมพูชาประจำวอชิงตันดีซีวันศุกร์ผมสอนหนังสือเสร็จก็บอกว่าอาจารย์จะพาไปเที่ยว แกก็ขับรถประจำตำแหน่งแกเองเอาคนขับลงให้ผมขึ้นไปกัน2คนรวมกับนักข่าวสำนักข่าวใหญ่คนหนึ่งเป็น3คนที่เขาสนิทกัน
ฮะ
นะครับแล้วก็ไป ที่ ไนท์คลับ ของอดีตรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชา ปรากฏพอเข้าไปถึงนักการเมืองในวอชิงตันเต็มไปหมดเขาสนิทกันหมดเลย
โอ้นี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหม
เขาคุยกันเบื้องลึกเบื้องหลังผมนั่งฟังเพลินเลย
เออ
นะครับ กัมพูชาเนี่ยมีวงในนะครับมีไนท์คลับเฉพาะ Exclusive นะครับเราก็ตกตะลึงเหมือนกันนะครับอันเนี้ยเราต้องทำให้ได้นะครับกัมพูชาเขาซับซ้อน
อ่า ฮะ
นะครับเวียดนามซับซ้อนเวียดนามใต้ซับซ้อนเพราะว่าเป็นเครือข่ายอเมริกัน
ครับ อืม
เวียดนามเหนือซับซ้อนเพราะเป็นเครือข่ายจีนทั้งหมดเหล่านี้ถ้าเราไม่ทำนะครับเราจะยุ่งมากแม้แต่ทูตสิงคโปร์อยู่ในวอชิงตัน12 ปีเป็นทูตผู้หญิง พอผมสอนหนังสือเสร็จว่าอาจารย์เดี๋ยวจะขับรถพาอาจารย์ไปกินข้าว แล้วไปทำกับข้าวให้กินปรากฏว่ามีแต่คนสำคัญรัฐมนตรีช่วยกลาโหมอเมริกันสนิทกันมากกับเขา
มานั่งกินข้าวที่บ้าน
ครับ เพราะฉะนั้นเขามีวงในหมด
เขาเป็นอย่างนี้กันหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นบ้างเดี๋ยวพักตรงนี้สักครู่เดียวกลับเข้ามานะอาจารย์
ครับ
MOU 2543 MOU 2544 และเกาะกูดที่มันเป็นหนามคาใจเหลือเกินจะเอาอย่างไรดี สักครู่เดียวครับ
เฮ้ยโจมาโจมา
เออเออ
คือเจ้าหน้าที่มาเต็มเลยมาเป็น10เลยเพียบเลย เฮ้ยโจมาก็เก็บเซฟไฟแช็กเซฟยาเส้นเซฟอะไรกันหมดเลยนะเขาขายทีละห้องเลยตึ้ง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 ที่ผมอยู่กันอ่ะเขาเรียกชื่อพวกผมเลยพวกผมก็งงไง ไปไหนพี่ ซูเปอร์แม็ก